สีมงคลคนเกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2568 จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้า แว่นตา ผ้าเช็ดหน้า ผ้าพันคอ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีสีและคุณสามารถพกพาไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่จะเปิดนี้ไปใช้ หรือคุณจะ mix and match เอาทุกๆสีมาผสมผสานมาจับคู่ค้าเคล้ากันก็ย่อมได้นะครับ มาดูกัน สีมงคลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะครับ สีแรกก็คือสีออกเขียวๆนะครับนะหรือใครมองเป็นสีทองก็พอใช้ได้นะครับนะสีเขียวแล้วก็มาสีฟ้านะครับ สีฟ้า เขียวทองฟ้าและสีออกชมพูหรือม่วงนะครับนะ เห็นประมาณสีไหนใช้สีนั้นได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมเห็นเป็นเขียวนะหรือทอง ฟ้าแล้วก็ชมพูหรือม่วงนะครับ เขียวทองฟ้าชมพูม่วง ลองไปใช้ดูนะฮะก็ขอให้โชคดีกันนะครับ